บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริบริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูฮกรู มีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนรายการที่เคารพครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันเวลาผ่านไปเรามาถึง 25 ตุลาคม เราผ่านวันที่ 23 ตุลาคม พอถึงวันที่ 23 ตุลาคมเราก็จะรำลึกนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์นั้น ได้นำความเจริญด้านต่างๆมาสู่ประเทศไทยมากมายหลายด้านผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะได้รับรู้ในเรื่องนี้ และเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ลำบากที่สุดในบ้านเมืองเราก็คือ ภัยคุกคามจาก ชาติมหาอำนาจตะวันตก ที่ใช้อำนาจกำลังอาวุธ ข่มขู่ข่มเหง และ ยึดเอาดินแดนของประเทศไทยไป ทางภาคตะวันออกพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและทางใต้ปริตกลันตันตรังกดูไซบุรี เราจำเป็นต้องเสียไปด้วยอำนาจกำลังอาวุธ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากผู้คนในบ้านเมืองเราว่า บรรพชน ของไทยนั้นได้สร้างสรรค์แผ่นดินนี้เพื่อลูกหลานเราในฐานะลูกหลานจะปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ได้อย่างไรฝากไว้ให้คิดครับ สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด ท่านผู้ชมครับ ตามติดทิดบ้วนวันนี้ผมจะพาท่านไปไหน อันนี้ก็สืบเนื่องจากว่าหลังจากหลายท่าน เกษียณอายุราชการ มาแล้วเกือบเดือน ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อน และต่อไปนี้หลายคนก็กำลังจะเริ่มก้าวเข้ามาสู่วงการเกษตร นะผมเคยบอกกับท่านทั้งหลายว่าเมื่อท่านมีพื้นที่อยู่คิดจะทำเกษตรแบบไหนขอให้ตั้งหลักให้ดี นะครับ และที่สำคัญ หลายคนจะเริ่มวางผังพื้นที่แต่งงๆไม่รู้จะเริ่มเขียนผังพื้นที่อย่างไรผมก็จะหยิบยกตัวอย่างสระปลายสวนรีสอร์ทมาให้ท่านได้ดูเป็นแบบอย่างสำหรับท่านที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่โตนัก ว่าเราควรวางพื้นที่อย่างไรเวลาเราเข้าไปสู่ประตูรั้วเราก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่ง1 ใน 4ของพื้นที่มาสร้างเป็นที่พักอาศัยที่อยู่ที่บ้านซึ่งรายละเอียดในบ้านนั้นก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญต้องมีต้นไม้ซึ่งจะเป็นปอดของพื้นที่ดินจะเอามาจากไหนดินก็ขุดขึ้นมาจากบ่อเอามาใช้ในการปลูกบ้านซึ่งจะต้องน้ำไม่ท่วมแน่นอนที่สุดครับก็จะต้องเอามาจากบ่อประหยัดที่สุดและเมื่อเข้าไปขวามือเป็นบ้านซ้ายมือก็จะเข้าสู่โซนของพื้นที่รีสอร์ทอย่างที่นี่เขามีสำนักงานเล็กๆเป็นอาคารหลังเล็กๆติดแอร์ก็ไม่เปลืองมากและทางเข้าจะเห็นว่ามีซุ้มต้นไม้ที่น่ารักคือซุ้มกระดังงา นะครับด้านหลังของสำนักงานก็จะเริ่มเป็นสระน้ำสระน้ำนั้นแน่นอนที่สุดเวลาเดี๋ยวนี้ใครไปไหนก็จะต้องมีน้ำเพราะมันดูแล้วมันสดชื่นแล้วก็มีไอเย็นให้กับพื้นที่ด้วยรอบสระก็มีพื้นที่ซึ่งสร้างเป็นอาคารหลังไม่ใหญ่โตนักแต่ว่าน่าอยู่รวมทั้งหมด7หลังด้วยกันและมีพื้นที่เป็นเหมือนสวนป่าอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารประดับไปด้วยต้นไม้เล็กๆซึ่งเป็นไม้ร่มมีลำธารเล็กๆซึ่งเป็นจุดที่มีน้ำไหลเข้าแล้วก็ลงบ่อแล้วก็ระบายออกไป นี่คือการแบ่งผังพื้นที่และมุมหนึ่งของสวนจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะพาท่านไปชมครับ สวัสดีจ้าประชุม วันนี้วันที่ 25 ตุลาคม เราผ่านวันที่ 23 ตุลาคมมา เราก็รำลึกนึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรา พระองค์ท่านนั้นทรงเลิกทาส ใช่ระบบทาสนั่นแหละต่างชาติต่างภาษาเราต้องใช้กำลังอาวุธสู้กันแต่บ้านเราเนี่ย เป็นไปอย่างละมุนละม่อม นั่นก็คือการเลิกทาสอย่างเป็นทางการแต่ว่าที่ฉันสังเกตนะเดี๋ยวนี้ คนไทยก็ยังตกเป็นทาสของหลายสิ่งหลายอย่างประชุมลองสำรวจดูสิว่าแถวบ้านประชุมหรือรอบๆตัวเนี่ยยังมีใครเป็นทาสของสิ่งต่อไปนี้บ้างหรือเปล่า ทาสของยาเสพติด ทาสของอำนาจวาสนา แย่งชิงแก่งแย่งกันทำร้ายกัน และทาสของวัตถุนิยม และที่สำคัญก็คือทาสของเงินตรา เงินนั้นเป็นเรื่องจำเป็นไม่มีก็ลำบากมากแต่ถ้ามีมากไป นะหรือว่ามีแล้วไม่รู้จักพอก็ยิ่งสร้างปัญหาใหญ่เอาวันนี้ฉันก็มาขอเชิญชวนให้พวกเราเนี่ย พร้อมใจกันเลิกทาสให้กับตัวของเราเองให้มีชีวิตที่มีอิสระเสรี แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง ที่ฉันโทรมาเนี่ยเพราะฉันนะเป็นห่วง
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชมวันนี้ เราก็ยังพาท่านอยู่ในบรรยากาศ โมเดลเล็กๆที่ท่านจะเอาไปทำเป็นผัง ในพื้นที่บ้านท่านได้ นะครับ ในมุมเล็กๆของพื้นที่นั้นบางทีเขาล่มมากางแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ก็ดูสวยงามดีโอ่งจะเป็นโอ่งตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษหรือจะเป็นโอ่งน้ำราคาถูกราคาแพงแล้วแต่ตั้งใส่น้ำไว้นะครับปิดฝาให้ดีรวมไปจนกระทั่งถึงว่าถ้ามีแนวคิดในการตกแต่งแม้กระทั่งกิ่งไผ่นะปลายไม้ไผ่กิ่งเดียวเนี่ยเขาก็เอาสีมาทาเป็นสีแดงแล้วก็มีกิ่งธรรมชาติปักไว้เอ๊ะก็ดูเท่ดีเหมือนกันหรือจะเป็นกิ่งทาด้วยสีขาวในยามค่ำคืนก็มีไฟประดับตกแต่งเล็กๆเพื่อมีแสงสว่างนิดๆพี่น้องครับและที่สำคัญมุมพักผ่อนทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับจะเป็นร้านกาแฟส่วนตัวหรือถ้าเราเปิดให้ผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมชมก็เป็นร้านขายกาแฟได้อาคารไม่ต้องใหญ่มากครับเพราะว่าคนไม่ได้มาเยอะแยะมากมายมีจุดนั่งเล็กน้อยและที่สำคัญเมื่อมองออกไป นอกหน้าต่างร้านกาแฟหรือเทอเรสหน้าร้านกาแฟ เราก็จะมีที่นั่งเล็กๆนะครับชนิดนั่งมองไปในสวนเราจะเห็นชิงช้าแม้ว่าคนจะไม่นั่งแต่ก็แปลกพอเห็นชิงช้าหลายคนก็จะรำลึกนึกถึงชีวิตในวัยเด็กนอกจากนั้นการที่มีฝูงสัตว์เล็กๆอย่างเป็ดตัวน้อยๆ เดินไปเดินมามันมี movement ของพื้นที่หน้าร้านกาแฟประดับด้วยไม้ร่มอย่างเช่นหมากแดงและมีโอ่งเล็กๆตั้งอยู่สวยงามอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการผสมผสานความสุขซึ่งท่านสามารถที่จะลอกเลียนแบบเจ้าของเขาไม่ห่วงเอาไปทำปรับปรุงพื้นที่ของท่าน ในชีวิตหลังเกษียณและก็คิดว่าสิ่งที่นำเสนอมานั้นก็คงจะเป็นคำตอบสำหรับหลายท่านนะครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับจักรยานเก่าๆเขาไม่ใช้ขี่แล้วจะชำรุดทรุดโทรมด้วยเหตุอันใดก็กลายร่างมาเป็นโต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหาร ก็เป็นแบบอย่างที่ดีว่าของอะไร ที่มันหมดคุณค่าอย่างหนึ่งมันอาจจะมีคุณค่าในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เหมือนกับคนก็เหมือนกันในช่วงวัยหนึ่งก็มีคุณค่าชีวิตแบบหนึ่งพอถึงอีกวัยหนึ่งก็มีคุณค่าชีวิตอีกแบบหนึ่งขอให้พวกเราสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ศัตรูพืชวันนี้ ผมก็ จะขอหยิบยก เรื่องของการทำการเกษตร ที่ หลายคนสับสนงุนงงและไม่เข้าใจ อย่างเช่นมะละกอ หลายคนถามผมมาบอกว่าอาจารย์ตกลงเวลาเราปลูกมะละกอเนี่ย เราจะปลูกแบบยอดเดียวต้นเดียวแล้วก็มีมะละกอติดอยู่ที่ต้นที่เราเรียกว่า1คอ2คอหรือเราควรจะปลูกมะละกอต้นเดียวแต่ให้มันมีหลายยอดอาจารย์ว่าแบบไหนดีผมก็ต้องบอกว่าดีทั้งสองอย่างหมายความว่าถ้าท่านปลูกมะละกอเป็นการค้านะครับขอให้เลือกแบบต้นเดียวยอดเดียวเก็บผลผลิตจนกระทั่งวันหนึ่งนั้นจำเป็นจะต้องรื้อแปลงแล้ว รื้อแปลงปลูกใหม่นี่คือการปลูกแบบการค้า แต่ถ้าท่านปลูกในบ้านปลูกไว้ไม่กี่ต้น ปลูกมะละกอเพื่อการกินอยู่อันนี้จะยอดเดียวก็ได้หลายยอดก็ไม่เป็นไร ถ้ามีหลายยอดท่านจะต้องตระเตรียมการค้ำและก็รักษายอดนั้นไว้ตอนที่มะละกอติดลูกการปลูกหลายยอดนั้นถ้าปุ๋ยไม่ถึงผลผลิตแล้วก็ขนาดของผลก็อาจจะได้ขนาดที่ไม่ใหญ่โตนักนี่ก็เป็นความแตกต่างแต่สิ่งหนึ่งที่จะเหมือนกัน ไม่ว่าท่านจะปลูกมะละกอยอดเดียว2ยอด3ยอดอะไรก็แล้วแต่ ก็คืออย่าปล่อยสิ่งนี้ไว้ในแปลงครับหลายคนปลูกแล้วไม่ดูแล ปล่อยให้มะละกอเน่า เน่าเนี่ยส่วนหนึ่งเน่าที่ผลเห็นเป็นแผลยุบบางครั้งผลมะละกออาจจะไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นดูที่ก้านมะละกอเป็นตุ่มดำๆเล็กๆเห็นไหมครับนี่คือโรคแอนแทรคโนสของมะละกอซึ่งมันจะทำให้มะละกอที่เราปลูกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะติดโรคติดเชื้อไปขอย้ำเรื่องความสะอาดในสวนและที่มันซ่อนอยู่คือว่า เชื้อตัวนี้มันไม่ได้เป็นเฉพาะมะละกอ มันอาจจะลุกลามแล้วก็คุกคามไปยังพืชอื่นๆที่เราปลูกในแปลงในบ้านของเราด้วย และนี่คือศัตรูพืชสัปดาห์นี้ครับ
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สนับสนุนโดยฟิโปเนก50 หมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนก50 ท่านผู้ชมครับช่วงคลินิกเกษตรก็คือช่วงตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการนะครับ ผมเคยนำเสนอแฟนๆรายการไปว่า ถ้าจะปลูก ต้นไม้สำหรับเอาไว้จอดรถเนี่ย นะ และก็แนะนำหูกระจง แต่หลายคนบอกว่าไม่ชอบอาจารย์ มีต้นไม้ต้นอื่นไหม ที่เอาไว้ดูแล้วมันก็ ดูจะสดชื่นมีสีสันด้วย นะครับ มีครับท่านผู้ชมครับ นะ การเจริญเติบโตอาจจะไม่พุ่งพรวดรวดเร็วเหมือนหูกระจงแต่ก็ไม่ถึงขนาดโตช้าก็คือต้นโพทะเลครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ใช้ต้นโพเพราะว่าถ้าโพที่เราปลูกโดยทั่วไปนั้นเราก็กลัวความใหญ่โตของเขางั้นเราก็ปลูกโพทะเลแต่โพทะเลในยุคปัจจุบันนั้นก็มีโพทะเลด่างนะครับซึ่งก็เป็นโพทะเลนั่นแหละเพียงแต่ว่าใบมันด่างทีนี้ถ้าเผื่อท่านอยากจะปลูกแล้วโตเร็วได้ร่มเงาเร็วทรงพุ่มไม่ใหญ่โตมโหฬารนักก็ปลูกโพทะเลโดยเลือกกิ่งที่เป็นสีเขียวอันเนี้ยโตเร็วครับแต่เรามองไปเราก็จะเห็นเขียวและมันไม่ค่อยทิ้งใบด้วยก็ทำร่มไม้จัดระยะให้ดีแต่ถ้าจะสลับกัน กับต้นที่มีใบด่าง ท่านก็ต้องไปเลือกว่าท่านต้องการให้มันออกมาเป็นสีไหนเพราะในต้นเดียวเนี่ยมันจะมีแตกออกมาเป็นสีบางใบก็จะเป็นสีเขียวขาวบางใบก็อาจจะออกสี แดงอมชมพูหรือจะเป็นสีออกขาวอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะปลูกได้นะโดยรักษาเรือนยอดไว้อันนี้ก็เป็นไม้ร่มที่ปลูกเป็นที่จอดรถได้ดีทิ้งใบไม่มากแล้วที่สำคัญคืออะไรดอกสวย เราไม่ได้เน้นที่ดอกนะแต่ดอกออกมาสวยไอ้ตอนออกดอกอ่อนๆตอนที่อยู่บนต้นเนี่ยเราอาจจะเห็นกลีบดอกสีเหลืองๆแต่เวลาที่ดอกแก่ๆขึ้นมาเนี่ยสีสันของดอกเนี่ยจะสวยมากจะสีออกสีแดงอมม่วงเข้มนะครับแล้วดูเกสรสวยงามมากนะครับอันนี้ก็คือโพทะเลครับคราวนี้อีกปัญหาหนึ่งคืออะไรครับ ท่านผู้ชมบอกว่าเคยปลูกต้นเข็ม สมัยก่อนเนี่ย ใบมันก็สีเขียวก็ออกดอกมา มันก็สวยที่ดอก แต่ต่อมาเนี่ย ท่านก็เห็นว่าใบมันเหลือง และท่านก็กลับไปมองว่าดอกไม่ค่อยมีแต่ว่าใบมันก็เหลืองสวยหลายบ้านก็ไปเรียกว่าเข็มสีทองแต่มันไม่อย่างนั้นเลยครับ อยู่มาอยู่ไปปรากฏว่าเข็มเริ่มตายทีละต้นสองต้น ถามผมมาว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะสาเหตุก็คือเข็มนั้นขาดธาตุอาหารซึ่งมาจากสองอย่างหนึ่งรากเป็นปมจากไส้เดือนฝอย หรือ เราไม่ใส่ปุ๋ยให้กับเขาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นเข็มใบเขียวออกดอกดีท่านต้องใส่ปุ๋ยสูตร12 24 12ปลูกไว้กลางแดดให้น้ำชุ่มฉ่ำแต่ถ้าปล่อยไว้นะฮะเข็มจะขาดอาหารและก็จะเริ่มแสดงอาการขาดธาตุใบเหลืองแล้วก็ค่อยๆโทรมตายถ้าใครนึกไม่ออกนึกถึงคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเลยครับเพราะท้ายที่สุดแล้วจะทานอะไรไม่ได้อย่างเช่นผมเคยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูก เกือบจะอยู่เกือบจะไปหลายครั้ง เพราะอาหารที่กินเข้าไปนั้นมันไม่พอเพียง กับการที่จะดำรงอยู่เข็มเศรษฐีของท่านก็เหมือนกันครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า กระดังงาสงขลา ใช่ กระดังงาสงขลาก็ต้องมีถิ่นกำเนิดเกิดมาจากจังหวัดสงขลานั่นแหละเข้าเป็นไม้ดอกหอมแล้วต้นไม่ใหญ่เป็นต้นพุ่มเตี้ยๆและที่ว่าเป็นไม้ดอกหอมเนี่ยดอกก็แปลกด้วยนะ ดอกออกมาเนี่ยจะลักษณะเหมือนกลีบดอกหงิกหงิกม้วนม้วนแต่ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งและที่ว่าดอกหอมเนี่ยมันหอมเช้าหอมเย็นแล้วก็หอมทั้งปี พอพูดอย่างนี้หลายคนก็คงสนใจเอาไปช่วยกันอุดหนุนไปซื้อกระดังงาสงขลามาปลูกแต่ว่าเวลาตอนจะขยายพันธุ์เนี่ย ก็ใช้วิธีตอนกิ่งก็ได้หรือจะใช้เพาะเมล็ดก็ได้มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไอ้ตอนกิ่งเนี่ยไม่ค่อยนิยมเพราะว่ากิ่งมันเปราะมันหักง่ายส่วนใหญ่ที่นิยมก็คือการเพาะเมล็ดแต่ว่าไอ้ต้นมันก็ไม่ค่อยติดผลพอไม่ติดผลมันก็ไม่ค่อยมีเมล็ดเสียอีกเอาถ้าหากว่าอยากจะปลูกไม้ดอกหอม หอม ทั้งเช้าทั้งเย็นหอมทั้งปีก็ลองพิจารณา กระดังงาสงขลา นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการที่เราต้องเสียดินแดนให้ชาติมหาอำนาจที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ทางอาวุธ คุกคามข่มเหงและยึดเอาแผ่นดินของเราไปอย่างหน้าตาเฉย และเมื่อไป ก็ไม่คืนแผ่นดินเหล่านั้นมาให้เราทำให้เราเกิดเป็นปัญหามาจนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นภายใต้แผ่นดินที่มีอยู่ เราจะอยู่กันอย่างไร อย่างสงบสุข ภายใต้เงื่อนไขทุกคนรักชาติรักแผ่นดิน และทุกคนควรจะแสดงออกซึ่งการรักชาติรักแผ่นดิน ในลักษณะอย่างใดที่มีความเหมาะสม ก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณ แต่ที่สำคัญที่สุดคือแผ่นดินที่มีอยู่ทำยังไงเราจะอยู่กันอย่างสงบสุข มีความรักความสามัคคี ไม่เอาแต่ทะเลาะเบาะแว้ง นะฮะแย่งอำนาจวาสนา รวมไปจนกระทั่งถึงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมคือชาติและแผ่นดิน ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามขอบพระคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีอุปการะคุณต่อรายการเราก็ขอตอบแทนน้ำใจท่านด้วยการมอบหนังสือ4เล่มและก็หวังว่าหนังสือนี้จะช่วยให้ท่านมีความสุขในชีวิต พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ